บัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 2568 2 กลุ่มใหญ่เตรียมลงทะเบียนรับเงิน 1,545 บาททุกเดือน ดูเลยได้ไม่พลาดสิทธิ์ ล่าสุดครับสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปี 2568 นี้มี 2 กลุ่มใหญ่ที่เตรียม ลงทะเบียนนะครับ รับเงิน 1,545 บาท นะ ซึ่ง การที่ 2 กลุ่มใหญ่นี้นะครับจะมีใครบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะจะมีกลุ่มไหนบ้างที่จะได้รับเงิน 1,545 บาทในคลิปนี้เนี่ยเราจะพูดกันถึง 2 กลุ่มใหญ่ตรงนี้ถ้าคุณอยู่ใน 2 กลุ่มใหญ่นี้คุณก็จะ ไปขึ้นรถไฟทันขบวนนะครับที่จะ รับเงิน 1,545 บาทนะเพื่อจะรับเงินตรงนี้นะถ้าเกิดว่าคุณไม่อยู่ใน 2 กลุ่มนี้ก็จะขึ้นรถไฟขบวนนี้ไม่ทันนะครับจะตกขบวนรถไฟนะถ้าคุณไม่อยากตกขบวนรถไฟครับ ก็จะต้องดูคลิปนี้แล้วดูให้เข้าใจนะครับแล้วพอเปิดลงทะเบียนแล้วเนี่ย ก็สามารถที่จะรับ 1,545 บาทนี้ทุกเดือนได้ครับ 2 กลุ่มใหญ่นี้จะเป็นใครบ้างนะครับสำหรับใครที่กำลังรออยู่คุณอาจจะลงทะเบียนในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบเก่าเนี่ยปีก่อนเนี่ยไม่ผ่านนะครับรอบนี้มีโอกาสที่จะผ่านได้นะเพียงอยู่ใน2กลุ่มใหญ่นี้นะ โอเค ส่วนคนที่อยู่กลุ่มเดิมนะครับคุณก็ มาต้องดูกันว่าคุณจะโดนตัดสิทธิ์หรือเปล่า นะครับในรอบต่อไปรอบใหม่นี้ครับโอเคมาเริ่มกันครับกลุ่มใหญ่นี้เนี่ย2กลุ่มใหญ่ที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ปี 2568 จะมีอยู่2กลุ่มเริ่มที่กลุ่มแรกก่อนเลยครับกลุ่มแรกเนี่ยคือกลุ่ม ใช้คำว่าคนกลุ่มเดิมนะ คำว่าคนกลุ่มเดิมคือคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเนี่ยในปัจจุบันครับที่ใช้สิทธิ์ในอยู่ปัจจุบัน ก็คือยังคงใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นประจำอยู่ทุกเดือนครับเป็นอย่างปกติ ตรงนี้เนี่ยมีจำนวนครับ 14.5 ล้านคนกลุ่มนี้ต้องแสดงความยินดีด้วยครับคุณเนี่ยเป็นคนที่ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่นะ กระทรวงการคลังเนี่ยจะนำข้อมูลของคุณครับไปคัดกรองอัตโนมัติตรงนี้ต้องทำความเข้าใจอย่างยิ่งนะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยสอบถามกันมาเยอะมากๆว่า บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย จะโดนตัดสิทธิ์หรือเปล่านะครับกลุ่มคนเดิมที่ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปัจจุบันนะครับหากคุณไม่โดนยกเลิกบัตรในแต่ละครั้งที่ผมอธิบายไปไม่ทำผิดกฎการใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการเนี่ย คุณก็จะถือว่าเป็นกลุ่มปกตินะครับที่ยังใช้บัตรในปัจจุบันเป็นกลุ่มที่ยัง active อยู่ใช้งานอยู่ ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยมีจำนวนถึง 14.5 ล้านคน ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ครับคือรอตรวจสอบผลอย่างเดียวเลยหน้าที่ของคุณเนี่ยคือรอวันที่รัฐประกาศผลนะครับประกาศวันที่ลงทะเบียนนะแล้วก็รอที่วันประกาศผลว่าคุณจะผ่านหรือเปล่านะครับ ก็ มีกระแสที่ทางข่าวมาครับบอกว่าจะใช้เงื่อนไขเดิมนะครับแต่ ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดมีการเปลี่ยนเงื่อนไขโครงการก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้ทุกท่านได้ทราบนะครับ นะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเคยผ่านในรอบเดิมแล้วในปัจจุบันเนี่ยคุณอาจจะมีรายได้มากขึ้นมันก็ทำให้คุณไม่ผ่านได้ตรงนี้นะครับ โอเค ก็ในส่วนตรงนี้ครับนี่คือกลุ่มเดิมครับที่ได้นี่คือกลุ่มใหญ่กลุ่มที่1กลุ่มใหญ่กลุ่มที่2ครับคือกลุ่มคนใหม่สำหรับกลุ่มคนใหม่เนี่ยก็คือกลุ่มคนที่ไม่เคยได้รับสิทธิ์มาก่อนเลยนะครับซึ่งรัฐเนี่ยคาดว่าจะมีจำนวนถึง10ล้านคนนะครับ10ล้านคนเนี่ยจะมาจากประชาชนที่เพิ่งอายุครบ18นะครับ คือเยอะมากๆคนที่เพิ่งอายุครบ18โดยคาดว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐสำหรับผู้ที่ไม่เคยได้รับสิทธิ์มาก่อน และเข้าเกณฑ์คุณสมบัติครับรวมถึงกลุ่มตกหล่นที่ลงทะเบียนในปี2565แล้ว ยังไม่มีการยืนยันตัวตนนะครับก็ ตรงนี้คุณก็จะโชคดีด้วยนี่นะดูให้ดีๆนะครับ ตรงนี้กลุ่มใหม่เนี่ยจะแบ่งเป็น2กลุ่มใหญ่ๆด้วยนะครับก็คือกลุ่มแรกคือกลุ่มที่ คนที่ไม่เคยลงทะเบียน นะ ไม่เคยลง ผมใช้คำว่าไม่เคยลงแล้วกันก็คือไม่เคยลงทะเบียน เข้าร่วมในกลุ่มนี้มาก่อนนะครับ กับอีกอันนึงนะครับคือกลุ่มตกหล่นในที่นี้คือเคยลงทะเบียนในปี2565ครับแต่ว่า ไม่ได้ยืนยันตัวตนตรงนี้ก็ต้องไปยืนยันตัวตนเขาเปิดโอกาสให้คุณไปทำการยืนยันตัวตนนะครับตกหล่นตรงนี้แต่ก็ต้องเข้าเกณฑ์คุณสมบัติด้วยนะครับ ก็จะถือว่าอยู่ในกลุ่มนี้ทั้งสิ้นนะครับ โอเคนี่ก็คือกลุ่มคนใหม่ ตรงนี้เนี่ยคาดว่ามี10ล้านคนนะ นี่คือ2กลุ่มใหญ่ที่จะได้ครับทีนี้มาดูครับว่าคุณสมบัติที่จะได้ ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั้งกลุ่มคนเดิมและกลุ่มคนใหม่เนี่ยจะต้องผ่านคุณสมบัติเหล่านี้ครับถึงจะสามารถที่จะผ่านแล้วได้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปี2568นี้ครับก็คือต้องไปลงทะเบียนแบบรายบุคคล แล้วก็ตรวจสอบคุณสมบัติแบบรายบุคคลและครอบครัวนะครับคือการลงทะเบียนเนี่ยจะเป็นลงทะเบียนแบบคนเดียว คือตัวบุคคลไปลงแต่การตรวจสอบคุณสมบัติจะตรวจสอบคุณสมบัติทั้งตัวคุณแล้วก็ของครอบครัวครับทั้งสมมุติว่ารายได้เนี่ยจะตรวจสอบทั้งรายได้คุณแล้วก็รายได้ของครอบครัวในครัวเรือนนะครับ ซึ่งเนี้ยผมเคยอธิบายเอาไว้ในหลายคลิปนะครับแต่ โอเค ตรงนี้เนี่ยก็คือแบบนี้ ข้อที่2ครับจะต้องเป็นบุคคลสัญชาติไทยข้อที่3เป็นคนที่อายุ18ปีเต็มขึ้นไป นะครับซึ่งก็จะมีจำนวนคนเยอะมากขึ้นเพราะว่าอายุแต่ละคนก็มากขึ้นนะครับจากปี2565นะบางคนเนี่ยก็เพิ่ง18วัยรุ่นเลยก็จะได้นะครับส่วนใหญ่ถ้า ครอบครัวไม่ได้มีรายได้ครอบครัวเนี่ยไม่เกินนะครับก็จะได้ถ้าเกิดรายได้ครอบครัวเกินก็จะไม่ได้นะครับ แล้วก็มีรายได้คนละไม่เกิน 100,000 บาทต่อปีนะครับภายในครอบครัวเนี่ยมีรายได้เฉลี่ยไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปี รายได้บุคคลนะครับก็คือไม่เกิน 100,000 บาทรายได้ของครอบครัวเนี่ยก็คือสมมติมี3คนนะครับเอามาหารเฉลี่ยกันต้องไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปีนะอันนี้ถึงจะได้5คือทรัพย์สินทางการเงินเนี่ยได้แก่เงินฝากพันธบัตรตราสารหนี้ต่างๆครับต้องไม่เกิน 100,000 บาทต่อคน นะครับถ้าครอบครัวเนี่ยต้องไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปีเช่นเดียวกัน ก็เขาจะต้องดูเกณฑ์2แบบดูเกณฑ์บุคคลกับเกณฑ์ครอบครัวเกณฑ์บุคคลเนี่ยไม่เกิน 100,000 บาท เกณฑ์ครอบครัวไม่เกิน 100,000 ต่อคนต่อปีครับ6ครับต้องมีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ครับหรือที่ดินเกินจากที่กระทรวงการคลังกำหนด นะครับก็จะมีการกำหนดออกมานะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมเคยทำคลิปอธิบายไว้อยู่นะ เองก็สามารถไปดูคลิปเหล่านั้นได้นะที่เคยทำไว้นะ หลักเกณฑ์เดิมนะครับ แต่ถ้ามีการหลักเกณฑ์ใหม่เดี๋ยวก็จะอัปเดตให้7ครับไม่มีบัตรเครดิต8ไม่มีวงเงินกู้บ้านตั้งแต่ 1.5 ล้านบาทขึ้นไป9วงเงินกู้ซื้อรถเนี่ยตั้งแต่1ล้านบาทขึ้นไป นะครับถ้าเกิดว่าไม่มีวงเงินกู้บ้านแต่ 1.5 ล้านบาทก็จะผ่านนะไม่ถ้ามีบัตรเครดิตนี่ไม่ผ่านเลยนะ ถ้าไม่มีบัตรเครดิตถึงจะผ่านวงเงินซื้อรถเนี่ยตั้งแต่1ล้านบาทขึ้นไปนะครับ ข้อ10ครับต้องไม่เป็นพระภิกษุสามเณรผู้ต้องขังบุคคลที่อยู่ระหว่างสถานสงเคราะห์ข้าราชการพนักงานราชการผู้รับบำเหน็จรายเดือนผู้รับบำเหน็จ บำนาญราชการนะครับข้าราชการการเมือง รวมถึงสสและสวด้วยครับถ้าเป็นเหล่านี้เนี่ยก็จะไม่ได้ อันนี้คือข้อที่10ครับ ทีนี้เนี่ยการรับเงินช่วยเหลือครับ ถ้าเกิดว่าคุณผ่านตามเงื่อนไขตามปัจจุบันตรงนี้นะครับเท่ากับคุณจะรับความช่วยเหลือครับ 1,545 บาท จะประกอบไปด้วยครับเงินเนี่ยซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค300 บาทต่อคนต่อเดือน มีเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ750 บาทต่อคนต่อเดือน มีเงินส่วนลดค่าแก๊สหุงต้มครับ80 บาทนะครับต่อคนต่อ3เดือน นะ แล้วก็มี4ครับเป็นมาตรการการบรรเทาภาระค่าน้ำต้องไปลงทะเบียนค่าน้ำครับก็ได้100 บาทต่อครัวเรือนนะครับต่อเดือนนะ แล้วก็ค่าไฟได้315 บาทต่อเดือน รวมเป็นเงินนะครับก็คือ300 300 750บวก80บวก315บวก100เป็น 1,545 บาทที่คุณจะได้รับถ้าเกิดว่าคุณผ่านทุกคุณสมบัติตรงนี้จริงๆยังมีอีกเงินหนึ่งด้วยนะครับสำหรับของผู้พิการเนี่ย ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็อาจจะได้เพิ่มอีก200 บาทนะครับเป็น 1,745 นะครับแต่200ตรงนั้นได้เป็นเงินสดนะครับแต่อันนี้เนี่ย รัฐเนี่ยเขาก็จะคำนวณเป็นแบบนี้ให้เห็นภาพแบบนี้ไป นะ โอเคแต่เดี๋ยวดูครับอันนี้คือเงินในโครงการเดิมนะครับถ้าเกิดว่ารัฐเนี่ยยังยึดในเงินตรงนี้ก็จะเป็นยอดแบบนี้แต่ถ้าเกิดรัฐมีการปรับเปลี่ยนเพิ่มเงินในส่วนไหนลดเงินในส่วนไหนก็จะมีการอัปเดตเพิ่มขึ้นมาอีก นะครับอันนี้เนี่ยบอกให้ทุกท่านให้เตรียมตัวไว้นะครับถ้ามีการเปิดลงทะเบียนเนี่ยคุณจะต้องรีบไปลงทะเบียนและจะไม่พลาดนะครับ ทบทวนกันอีกครั้งนะครับมี2กลุ่มใหม่นะกลุ่มที่1เนี่ยกลุ่มเดิมเนี่ยคือกลุ่มคนเดิมครับที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่หน้าที่คือคุณคือไม่ต้องทำอะไรครับติดตามข่าวครับรอ ดูผลว่าคุณสมบัติที่ต้องผ่านมีอะไรบ้างแล้วคุณไปเช็คถ้าคุณผ่านเนี่ยคุณก็จะผ่านและได้ใช้ต่อแน่นอน ส่วนกลุ่มใหม่เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณอันนี้ต้องไปลงทะเบียนนะครับก็ติดตามนะครับที่ลงทะเบียน แล้วก็ไปลงทะเบียนตามจุดลงทะเบียนครับ ทั้งกลุ่มคนใหม่นะครับแล้วก็กลุ่มคนที่เคยผ่านเกณฑ์แล้วไม่ไปได้ยินตัวตน ก็ถือว่าอยู่กลุ่มนี้เช่นเดียวกันก็ไปลงทะเบียนนะครับแล้วก็ผ่านตามคุณสมบัติต่างๆ เดี๋ยวคุณสมบัติผมให้ดูนะครับในรอบก่อนเนี่ยมันเป็นยังไงก็ไปดูได้หลังวิดีโอนี้เดี๋ยวจะใส่ไว้ให้โอเค แล้วก็เท่านี้เองครับเงินก็จะได้ 1,545 บาทตามนี้เลยครับโอเคนี่คือข้อมูลสำคัญที่ฝากทุกท่านถ้ามีเพิ่มเติมจากนี้ครับในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะมาอัปเดตให้แบบนี้ ขอบคุณมากครับ